มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย มุ่งมั่นส่งมอบความสุขให้แก่ลูกค้าที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย เดินหน้าสานต่อความมุ่งมั่น เพื่อการเติบโตในประเทศไทย พร้อมส่งมอบความสุขให้แก่ลูกค้า ด้วยการนำเสนอรถยนต์คุณภาพเยี่ยมครบทุกรุ่น พร้อมด้วยรถยนต์รุ่น Special Edition และรุ่น Passion Red Edition ที่ผลิตขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 60 ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 สอดคล้องกับแนวคิด วิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข เชิญชมรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นที่บูธมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย A13 ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 ณ Challenger Hall 1-3 เมืองทองธานี ท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม และติดต่อขอทดลองขับได้ที่ www.mitsubishi-motors.co.th หรือ Mitsubishi Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 079 9500 ที่เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทย วันนี้เราอยู่กันในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับ ซึ่งก็เช่นเคยครับ เราจัดขึ้นที่ Challenger Hall เมืองทองธานี เนื่องในโอกาสปีนี้นะครับ Mitsubishi Motors นะครับได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยครบ 60 ปีนะครับ เราเลยได้จัดทำรุ่นพิเศษขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ มาด้วยสีแดงใหม่นะครับเป็นหนึ่งใน Passion Red Edition นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีสันที่มาจากแรงบันดาลใจของเรานะครับทำไมต้องสีแดงนะครับ เพราะสีแดงเป็นสีของโลโก้ของเรานะครับ สีประจำ Mitsubishi Motors นะครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับ Mitsubishi Motors สีแดงหมายถึงแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนมุ่งไปข้างหน้านะครับเช่นเดียวกันกับความต้องการของลูกค้าหน้าที่ของ Mitsubishi Motors ของเรานะครับก็คือสนับสนุนนะครับทุกเป้าหมายของลูกค้านะครับให้ไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จนะครับอันนี้เลยเป็นที่มาของ Passion Red Edition ของเรา อีกคันหนึ่งครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็น Mitsubishi Triton Special Edition ซึ่งได้รับการออกแบบพิเศษโดยคุณรักกิจควรหาเวทนะครับศิลปิน street art ชื่อดังของเมืองไทย โดย Inspiration แรงบันดาลใจของคุณรักกิจนะครับก็มาจากเทพไททันใช้ชื่อว่า The Triton God นะครับก็แสดงให้เห็นถึงพลังนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับรูปร่างการดีไซน์ภายนอกของ Triton นะครับที่แข็งแกร่งนะครับพุ่งทะยานมุ่งไปข้างหน้าเพื่อฝ่าฟันทุกอุปสรรคนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ Special Edition บน Mitsubishi Triton ในเวอร์ชันของคุณรักกิจนะครับและนอกจากนั้นครับข้างหน้าผมก็จะเป็น City Car นะครับมาทั้งในรุ่นMirage แล้วก็ Attrage นะครับเป็นรุ่น Special Edition เช่นเดียวกันก็จะมาเป็นสีแดงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกใน Passion Red Edition นะครับพร้อมกับการตกแต่งพิเศษ มีการตกแต่งด้วยหลังคาดำนะครับล้อแม็กสีดำเป็นต้นนะครับซึ่งก็สร้างบุคลิกและความโดดเด่นที่แตกต่างไม่เหมือนใครบนท้องถนน วันนี้ครับที่งานของเราได้นำรถยนต์ Mitsubishi ครบทุกรุ่นนะครับมาจัดแสดงด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ Xpander นะครับ Attrage แล้วก็ Mirage อีกด้วยนะครับซึ่งรถยนต์ของเราทุกรุ่นในวันนี้นะครับก็ได้รับรางวัล Car of the Year ประจำปี 2021 ด้วยนะครับรวมทั้งหมด 7 รางวัลเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มาชมตัวจริงกัน แล้วก็เนื่องในโอกาส 60 ปีนะครับพิเศษครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไม่ว่าจะเป็นรุ่น Special Edition ก็ตาม หรือเป็น Passion Red Edition ก็ตามนะครับทางบริษัท Mitsubishi Motors นะครับจะสมทบทุนนะครับเงินบริจาคนะครับสูงสุดถึง 5,000 บาท เพื่อนำไปบริจาคให้กับมูลนิธินะครับหรือองค์กรการกุศลนะครับเพื่อใช้ในการพัฒนานะครับทั้งในเรื่องของระบบการศึกษานะครับทั้งเรื่องการแพทย์นะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ คนไทยของเราสังคมไทยของเรานะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับมามีส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกัน และแน่นอนครับในโอกาสที่เราอยู่เมืองไทยมาด้วยกัน 60 ปีนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าชาวไทยทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรามาอย่างดีโดยตลอดนะครับปีนี้เราเลยจัดแคมเปญพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเราใช้ชื่อว่า Mitsubishi Motors 60 ปี แจก 60 ล้านนะครับโดยลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อรถยนต์ Mitsubishi Motors ตั้งแต่ต้นปีเลยครับตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงธันวาคมปีนี้นะครับทุกท่านมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ารวม 60 ล้านบาทนะครับชิงรางวัลนะครับรางวัลใหญ่เนี่ยเป็นทองคำหนัก 60 บาทถึง 6 รางวัลด้วยกันนะครับยิ่งซื้อเร็วยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับเพราะว่าเราจะจับรางวัลทุกๆไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราจับทั้งหมดเนี่ย4ครั้งนะครับอย่างตอนนี้เราอยู่ปลายเดือนมีนาคมแล้วนะครับเราจะ cut off กันวันที่ 31 มีนาคมนะครับโดยลูกค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะถูก ส่งรายชื่อไปเพื่อจับฉลากในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็เป็นการจับครั้งที่ 1 แต่ถ้าเกิดท่านพลาดรางวัลไปไม่เป็นไรครับชื่อของท่านสิทธิ์ของท่านยังอยู่นะครับเราจะทำการจับนะครับอีกครั้งนะครับในไตรมาสถัดๆไปทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันจนถึงไตรมาสที่ 4 เลยทีเดียว เห็นไหมล่ะครับ ยิ่งซื้อเร็วยิ่งมีสิทธิ์มาก ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์ดีๆ ไว้ใช้สักคันนะครับเชิญชวนเลยครับ แวะมาที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับมาที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับแล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors เราได้นำรถยนต์มาจัดแสดงครบทุกรุ่นเลยทีเดียว ผมเชื่อว่าอย่างน้อยต้องมีสักรุ่นหนึ่งละครับที่ถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ